เป็นคนตาชั้นเดียวใช่ไหมคะแล้วขนตามันทิ่มลงมาแล้วก็รู้สึกว่าเหมือนตาดูง่วงตลอดเวลาแล้วก็จมูกใช่ไหมคะรู้สึกว่ามันสวยแค่ด้านข้างเพราะว่าไม่มีสันตรงนี้เลยคุณพ่อเป็นคนศึกษาหาข้อมูลตอนคุยกับหมอดารินรู้สึกสบายใจแล้วก็เป็นกันเองแล้วก็คุณหมอดารินก็ให้คำแนะนำที่ตรงไปตรงมามากเลย
ตรงเนี้ยเราจะใส่ให้มันแบบมีมีการนูนตัวขึ้นมาสูงขึ้นมาอีกเนี่ยหน่อยก็เสยประมาณครึ่งหนึ่งของคิ้วกับตาค่ะ แล้วตรงนี้มันจะดูเหมือนกว้างๆถูกปะแต่พอใส่ซิลิโคนแล้วเนี่ยตัวซิลิโคนมันจะต้องแคบกว่าแนวฐานของเราอยู่แล้วถูกปะมันจะทำให้พลางให้เราดูแบบเหมือนจมูกผอมลงเพรียวขึ้นอะไรประมาณอย่างเงี้ยลองดูอีกทีได้ไหม ก็น่ารักขึ้นนะ
แบบนี้ดีกว่า
Doctor Vii Clinic.